สำนักงานชลประทานที่ 13 ได้คัดเลือกกลุ่มบริหารการใช้น้ำชลประทานทุ่งเจ็ดเสมียนของโครงการราชบุรีฝั่งซ้ายนะครับในการส่งเข้าคัดเลือกสถาบันเกษตรกรผู้ใช้น้ำชลประทานดีเด่นประจำปี 2565 เนื่องจากกลุ่มนะครับมีจุดเด่นนะครับในเรื่องการบูรณาการนะครับร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนในส่วนของกลุ่มเองนะครับก็เป็นสปก.ของอำเภอโพธารามนะครับมีเกี่ยวเรื่องกับ Smart Farmer นะครับแล้วก็มีเรื่องการผลิตผลิตภัณฑ์ของกลุ่ม ซึ่งเป็นที่น่าสนใจทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับต้องขอขอบคุณนะครับขอบคุณทาง โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาราชบุรีฝั่งซ้ายนะครับทางกลุ่มบริหารการใช้น้ำชลประทานทุ่งเจ็ดเสมียน นะครับที่เราได้มีการบูรณาการทั้งในเรื่องการส่งน้ำการบำรุงรักษาที่จะทำให้การบริหารการใช้น้ำชลประทานนะครับมีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็เป็นการส่งเสริมการมีส่วนร่วมตามนโยบายของกรมชลประทานก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ
ก็วันนี้ก็มีความยินดีมากที่กลุ่มทุ่งเจ็ดเสมียนซึ่ง อยู่ในพื้นที่ได้รับการคัดเลือก เป็นตัวแทนสำนัก ในการประกวดกลุ่มนะครับ เป็นกลุ่มที่ค่อนข้าง แข็งแรงเข้มแข็งนะครับมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเนื่องจากพื้นที่ทุ่งเจ็ดเสมียนเป็นพื้นที่ ที่มีน้ำท่วมขังนะครับแล้วก็มี น้ำเน่าเสียนะครับเนื่องจากมีการเลี้ยงปศุสัตว์ตัวแทนกลุ่มทุ่งเจ็ดเสมียนก็มีการแก้ไข ปัญหานี้มาโดยตลอดนะครับซึ่งทางโครงการส่งน้ำบำรุงรักษาราชบุรีฝั่งซ้ายก็เป็นพี่เลี้ยงนะครับในการแก้ไขปัญหาทางท่านหัวหน้าฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่1นะครับท่านเป็นผู้ประสานงานนะครับในพื้นที่เราวางแผนในการแก้ไขปัญหา เข้าแผน ปรับปรุงนะครับบำรุงรักษาอย่างเช่นพวก การ ขุดลอก กำจัดผักตบนะครับตั้งแผนงานปรับปรุงนะครับที่จะแก้ไขปัญหาในเขตพื้นที่ให้ยั่งยืนต่อไปครับ
กลุ่มทุ่งเจ็ดเสมียนเป็น1ใน9กลุ่มของฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่1นะครับซึ่งกลุ่มนี้มีความโดดเด่นในเรื่องของความสามัคคีให้ความร่วมมือกับทางฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่1เป็นอย่างดีครับกลุ่มผู้ใช้น้ำทุ่งเจ็ดเสมียนรับน้ำจากคลองสายใหญ่ฝั่งซ้ายและคลอง1ขวา12ซ้ายนะครับซึ่งในกลุ่มเนี่ยเขาจะดูแลรักษาคลองเป็นอย่างดีครับแล้วก็ถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นภายในกลุ่มที่เขาไม่สามารถจัดการเองได้เราจะเป็นคนช่วยประสานในการทำให้เขาคลี่คลายปัญหาไปได้ครับในภาพรวมที่ผ่านมากลุ่มสามารถแก้ไขปัญหาเองได้ครับและมีความเข้มแข็งของกลุ่มอยู่แล้วครับถ้าปัญหาที่เกินกว่าความสามารถของกลุ่มเขาจะขอความร่วมมือทางฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่1เข้าไปช่วยเป็นตัวกลางในการประสานให้ครับ
ครับผมชื่อสัญญาสนองค์ เป็นประธานกลุ่มผู้ใช้น้ำนี่ครับ ผมจัดตั้งกลุ่มมาก็ประมาณพ.ศ. 2503 มาทำการเกษตรอยู่ที่นี่กันนานแล้วสมัยมาตั้งแต่ยังไม่มีชลประทาน จนชลประทานเกิดขึ้นมาเรามารวมตัวกันว่าจะได้จัดสรรน้ำกันยังไงจะใช้น้ำกันยังไงใช้ทำกันมาจนทุกวันนี้แล้วก็มีการประสานงานกับชลประทานมาตลอดอีกอย่างหนึ่งก็ชลประทานก็ดูแลเราได้ดีแล้วเราก็ช่วยพัฒนาเป็นผู้ใช้น้ำดูแลคลองทำกิจกรรมทุกอย่างของคลองเนี่ยให้สะอาดเพราะเราเป็นผู้ใช้น้ำ
กลุ่มผู้ใช้น้ำชลประทาน77เสมียนนะครับเรามีสมาชิกทั้งหมด707ท่านนะครับ พื้นที่ทั้งหมดที่เรารับผิดชอบเนี่ย 4,607 ไร่นะครับ และเราก็จะมีการจัดสรรก็คือการจัดตั้งเป็นตั้งแต่ประธานซึ่งมีคอยรับผิดชอบคอยประสานงานนะครับกับหน่วยงานชลประทานของเรานะครับทุกอย่างมันมีการแบ่งปันงานกันนะครับก็เลยทำให้ทุกคนเนี่ยมีหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบเหมือนกันนะครับเราก็มีหน่วยงานภาครัฐที่เข้ามาร่วมกันนะครับในการที่ว่าพัฒนาทุ่งเจ็ดเสมียนของเราเนี่ย ให้มีความเจริญและก็มีความพัฒนาในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นเราร่วมกับทางสำนักงานประมงอำเภอโพธารามของเรานะครับ มีการจัดอบรมเรื่องการเลี้ยงปลาให้ได้ระบบมาตรฐาน GAP แล้วก็จะมีสำนักงานเกษตร จังหวัดราชบุรีของเราก็จะมาส่งเสริมเรื่องการใช้สารชีวพันธุ์ต่างๆแล้วก็สำนักงานตรวจบัญชีนะครับก็จะให้ความรู้ในเรื่องการทำบัญชีต่างๆเนี่ยเราก็จะมีความรู้มีการจดบันทึกในเรื่องการทำระบบมาตรฐาน GAP ของเรานะครับในท้องที่ของเราครับเราก็จะมีการตั้งจัดระบบขึ้นมาว่า แปลงไหนที่จะต้องปลูกผักและปลูกโซนไหนบ้างเพื่อเป็นการที่เราจะได้จัดสรรน้ำไม่ว่าจะเป็นทั้งหน้าน้ำหน้าแล้งนะครับเราก็จะมีการจัดสรรน้ำมาให้สู่กลุ่มเนี่ย ได้ถูกต้องเพื่อลดปัญหาเรื่องการขัดแย้งหรือการขาดน้ำต่างๆซึ่งเราต้องมีการวางแผนที่ดีมีการประชาสัมพันธ์เรื่อง ตรงนี้นะครับตรงศูนย์เนี่ยเราก็จะมีเรื่องการอบรมนะครับการอบรมสำหรับเกษตรกรหรือผู้ใช้น้ำของเราเนี่ยครับว่าถ้าเรามีปัญหาเรื่องน้ำเราก็มาพูดคุยกันเพื่อลดปัญหาเรื่องการที่เราไม่ต้องมาทะเลาะวิวาทกันแล้วก็จะเสริมสร้างความรู้ให้กับตัวผู้ใช้น้ำนะครับต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องการลดต้นทุนในการผลิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องการวิเคราะห์ค่าดินต่างๆนะครับเพื่อให้กลุ่มผู้ใช้น้ำเนี่ยได้มีโอกาสไปพัฒนาในแปลงของตนเองและก็จะได้เป็นปราชญ์ชาวบ้านซึ่งจะเป็นการต่อยอดองค์ความรู้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงหรือก็ปลูกป่า3อย่างประโยชน์4อย่างเนี่ยให้กับคนที่มาศึกษาดูงานแม้กระทั่งคนสมาชิกในกลุ่มเองเนี่ยก็จะนำความรู้ตรงนี้ไปเผยแพร่ให้มันกระจายออกไปให้ได้มากที่สุดครับผม
ครับก็ผมสมนึกฤทธิ์ล้ำเลิศนะครับโซนแมน พนักงานส่งน้ำนะครับในการ ดูแลรักษาพื้นที่คลอง1ขวา12ซ้าย2ตำบลระหว่างตำบลบ้านสิงห์และตำบลดอนทรายเราได้ส่งน้ำให้แปลงเกษตรแปลงใหญ่เกษตรแปลงใหญ่ในการเพาะปลูกพืชแล้วเราก็จะตั้งกลุ่มเพื่อช่วยภาระการขัดแย้งระหว่างเกษตรกรในการใช้น้ำจากชลประทานแล้วเราก็มีข้อตกลงกันระหว่างการประชุมกลุ่มผู้ใช้น้ำในการวางแผนการใช้น้ำเพื่อจะได้สะดวกในการส่งน้ำและป้องกันการขัดแย้งระหว่างผู้ใช้น้ำชลประทานและให้หัวหน้าประธานกลุ่มผู้ใช้น้ำเป็นผู้ร่วมบริหารอาสาสมัครชลประทานเพื่อจะได้สมดุลในการใช้น้ำของแปลงเกษตรอย่างทั่วถึงที่ผ่านมาก็ได้ลดข้อขัดแย้งระหว่างเกษตรกรด้วยกันและขอขอบคุณประธานกลุ่มบริหารการใช้น้ำทุ่งเจ็ดเสมียนและประธานสปก.เกษตรแปลงใหญ่ครับผม
ครับผมก็สำหรับของเราฮะในกลุ่มของเราเนี่ยกลุ่มผู้ใช้น้ำเราเนี่ยเราก็จะมีข้อกฎข้อระเบียบต่างๆโดยสมาชิกเนี่ยได้ร่างกันขึ้นมาว่าถ้าเกิดว่าเรามีปัญหาเรื่องน้ำเน่าเสียเนี่ยเราจะไม่ปล่อยลงสู่คลองใหญ่นะครับเราจะมีสังของคณะกรรมการมาดูกันว่าคุณภาพน้ำเป็นยังไงถ้าคุณภาพน้ำไม่ผ่านเราก็จะกักแล้วก็จะมีการบำบัดน้ำขึ้นมานะครับเพื่อให้คุณภาพน้ำดีเนี่ยเราถึงได้ปล่อยลงไปสู่แม่น้ำลำคลองเพื่อเราป้องกันนะครับป้องกันที่ว่า อาจมีคนมักง่ายซึ่งอาจจะทำอะไรโดยที่พละการปล่อยน้ำเน่าเสียออกสู่ชุมชนอย่างเงี้ยผลกระทบมันจะมองดูในวงกว้างเราก็เลยมีข้อกฎระเบียบขึ้นมาว่าอย่าให้น้ำเสียเนี่ยลงสู่แม่น้ำลำคลองที่เราใช้กันอยู่ครับเราจริงๆเราก็มีการระดับว่าการพัฒนาลำคลองของพวกเราครับเราจะมีการจัดประชุมกันเสร็จพอประชุมกันเสร็จปุ๊บช่วงเดือนธันวาเนี่ยเราก็จะเริ่มแล้วพัฒนาแม่น้ำลำคลองแล้วก็คลองที่เราได้ใช้ประโยชน์จากคลองชลประทานเนี่ย คือการกำจัดผักตบการประกับสิ่งปฏิกูลที่อยู่ในคลองเพื่อให้น้ำมันไปได้อย่างโล่งๆนะครับเพื่อเราวัดผลแล้วเพราะว่าเดือนธันวาเนี่ยเราเหมือนจะทำเหมือนเป็นงานของพระองค์ท่านครับก็คือการพัฒนาแม่น้ำลำคลองแล้วเราก็ติดตามผลก็คือช่วงเดือนเมษาน้ำที่เราเนี่ยให้ไปเนี่ยมันพอไหมสำหรับฤดูการเพาะปลูกนะครับและสุดท้ายคือเดือนสิงหาเนี่ย เราก็จะมาดูแล้วว่าสิ่งที่เราทำไป ในรอบนี้มันเป็นยังไงครับมันประสบความสำเร็จไหมการบริหารจัดการน้ำเราผ่านไหมถ้าเรามีข้อที่ว่าผิดพลาดหรือยังไงเราก็จะมาวิเคราะห์กันแล้วก็มาประชุมกันวางแผนเพื่อจะให้รอบต่อไปเนี่ยให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นกว่าเดิม เป็นเกษตรกรต้นแบบในการทำการเกษตรนะครับเราก็ได้นำความรู้ในการลดต้นทุนในการผลิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องสารชีวพันธุ์ต่างๆซึ่งเราได้ทำและก็ถ่ายทอดองค์ความรู้สู่ยัง smart farmer เรามีการต่อยอดด้วยการใช้สารชีวพันธุ์มาการเรื่องลดต้นทุนในการผลิตแล้วเราก็จะมีโครงการก็คือเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวร.9ของเรานะครับ ซึ่งการทำการเศรษฐกิจพอเพียงจะทำให้เราเนี่ยได้มีชีวิตที่ดีขึ้น รู้จักคำว่าแบ่งปัน รู้จักคำว่าให้ รู้จักคำว่าดำเนินตามรอยพระองค์ท่านนะครับ ป่า3อย่างประโยชน์4อย่างคืออะไร คือมันเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ได้จริงว่า ถ้าเราสามารถทำเศรษฐกิจพอเพียงได้ เราก็จะอยู่รอดในต่อไป ซึ่งการเป็นอยู่เนี่ยมันจะยากขึ้นยากขึ้นนะครับ
ค่ะ ดิฉันชื่อภัควดีบัวงามนะคะ เป็น Young Smart Farmer ค่ะ เราเนี่ยทำการเกษตรมาเราได้ความรู้มาจาก Smart Farmer ค่ะ ความรู้ที่ได้มาเนี่ยมันมีประโยชน์มากนะคะทำให้เราเนี่ยได้มีการลดต้นทุนในการผลิต จากการที่เราเคยใช้สารเคมี เราเปลี่ยนมาใช้สารชีวพันธุ์ที่กลุ่ม Smart Farmer ทำและแนะนำมาให้เราเนี่ยมันทำให้เราลดต้นทุนการผลิตไปได้มากเลยค่ะ แล้วก็ผลผลิตของเราเนี่ยก็จะปลอดสารทำให้ผู้บริโภคเนี่ยรับประทานผักที่ปลอดสารพิษค่ะ ต้องขอขอบคุณค่ะกลุ่ม Smart Farmer และโครงการส่งน้ำชลประทานฝั่งซ้ายนะคะ ที่ได้มีการแบ่งปันน้ำให้เรามีน้ำใช้ในการทำการเกษตรของเราในทุกๆวันนี้ ต้องขอขอบคุณกรมชลประทานนะคะ ที่มีการจัดสรรแบ่งปันน้ำให้เรามาใช้ในการเกษตรทำให้ชีวิตคุณภาพการดำรงชีวิตของเราดีขึ้น ผักของเราได้น้ำไม่ขาดน้ำก็เจริญเติบโตงอกงาม ก็ต้องขอขอบคุณมากๆค่ะ
ครับผมแต่เรื่องการบริหารกองทุนเนี่ยก็บอกตรงๆว่านะครับว่าทางนี้เราไม่มีเรื่องกองทุนนะครับ เราก็จะอาศัยสำหรับคนที่มาช่วยนี่แหละ เป็นน้ำพักน้ำแรงนะครับ ถ้าใครไม่มีเวลาปุ๊บเราก็ได้รับเงินจากพวกเขาเนี่ยได้ร่วมมาสมทบกับเรานะครับ เป็นการบริจาคเพื่อช่วยให้กับองค์กรไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำดื่ม ค่าอาหาร หรือจะเป็นค่าน้ำมันต่างๆเนี่ยเราก็ได้จากตรงนี้นะครับ ก็สมาชิกที่ไม่ว่างจริงๆ หรือใครที่มาด้วยมีจิตศรัทธาที่จะร่วมกันนะครับ เราก็เอาตรงนี้เป็นกองทุนที่จะช่วยกันในการพัฒนากลุ่มเนี่ยให้มันเดินไปข้างหน้าต่อไปนะครับ จริงๆ ตรงนี้นะครับมันก็มีเรื่องปัญหาสำหรับเรื่องน้ำเนี่ยเป็นหลักนะครับ เราก็เลยได้รับการประสานงานนะครับ จากหน่วยงานก็คือเรื่องสำนักงานเกษตรจังหวัดราชบุรีของเรา และประจวบกับที่เนี่ยมันเป็นเกษตรแปลงใหญ่นะครับ เราก็เลยได้นำนวัตกรรมหรือเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องรถแบ็คโฮแล้วก็รถปั่นดิน แล้วก็เรือดูดเลนเนี่ยเป็นนวัตกรรมซึ่งสำนักงานเกษตรจังหวัดราชบุรีของเราเนี่ยส่งมาให้สำหรับในการตอบโจทย์ในชุมชนว่า เราจะเอานวัตกรรมเนี้ยมาตอบโจทย์เรื่องการที่เราจะได้ มีใช้ในชุมชน แล้วก็ไม่ต้องไปจ้างเขามา และเพื่อป้องกันปัญหาเรื่องน้ำท่วม เรามีแบคโฮไว้คอยตักดินเสริมคันอยู่ทุกปีทุกปีเนี่ยมันจะช่วยได้เยอะ และนวัตกรรมที่ได้ช่วยกันตรงนี้มันก็ทำให้เกษตรกรเนี่ยสามารถที่จะพึ่งพาตัวเองได้ ก็จะทำให้คนในชุมชนเนี่ยเกิดความรักในอาชีพ แล้วก็จะสร้างอาชีพเกษตรกรรมให้อยู่คู่กับประเทศไทยตลอดไปครับ ในวันสำคัญของเราเนี่ยเราจะมีการพัฒนานะครับ การตัดหญ้าข้างคลองนะครับ ให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ และเราก็จะมีโครงการปลูกต้นไม้ ซึ่งโครงการปลูกต้นไม้เนี่ยก็เราก็จะทำร่วมกับหน่วยงานภาครัฐนะครับ แล้วก็จะมีโครงการคลองสวยน้ำใส ซึ่งตรงนี้เป็นโครงการที่ดีนะครับ เพื่อต้องการให้ทุกคนปลูกจิตสำนึกเรื่องการรักษาแม่น้ำลำคลองนะครับ แล้วก็จะมีการปล่อยปลาเพื่อให้อยู่กับธรรมชาติได้ ถ้าปลาสามารถอยู่ได้มนุษย์เราเนี่ยก็สามารถอยู่ได้เช่นกัน สิ่งที่เราได้จากการเป็นกลุ่มผู้ใช้น้ำเนี่ยก็คือว่าอย่างน้อยเราก็ลดปัญหาเรื่องการขัดแย้งภายในกลุ่มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการบริหารน้ำการจัดสรรน้ำต่างๆ และทำให้ทุกคนเนี่ยมีการเป็นส่วนร่วมที่จะมาพัฒนาชุมชนของพวกเขา เพื่อรักษาสภาพแวดล้อมให้มันดีขึ้น และสิ่งสำคัญก็คือทำให้อาชีพเกษตร หรืออาชีพต่างๆเนี่ยสามารถที่จะเดินไปข้างหน้าได้ เป็นความร่วมมือกันไม่ว่าจะเป็นของผู้ใช้น้ำเนี่ย ทำงานร่วมกับภาครัฐนะครับ มันจะทำให้เราเนี่ย มีความสัมพันธ์ มีการทำงานซึ่งว่าสอดคล้องกัน เป็นองค์กรซึ่งมีความสามัคคีการทำงานสำหรับตัวผู้ใช้น้ำกับตัวภาครัฐเนี่ยก็จะมาประสานกันปัญหาทุกอย่างมันก็จะถูกแก้ไปโดยทั้งหน่วยงานภาครัฐ และก็ตัวของผู้ใช้น้ำเองเนี่ยปัญหาทุกอย่างมันจะคลี่คลายไปในทางที่ดี ต้องขอขอบคุณโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษา ราชบุรีฝั่งซ้ายนะครับ ซึ่งได้จัดสรรน้ำมาให้กลุ่มทุ่งเจ็ดเสมียนของเราเนี่ยสมาชิกผู้ใช้น้ำกลุ่มเจ็ดเสมียนของเราเนี่ย ได้ใช้น้ำอย่างทั่วถึง และก็ใช้น้ำได้อย่างเป็นธรรม และก็เป็นที่สำหรับพอใจสำหรับตัวผู้ใช้น้ำและตัวเกษตรกรหลาย ๆ ท่านที่อยู่ในชุมชนนะครับ เพื่อเป็นการพัฒนาระบบเกษตรแปลงใหญ่ของเราด้วย เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ต่อยอดสำหรับการทำการเกษตร ซึ่งเรามีความผูกพันสำหรับเรื่องการใช้น้ำนะครับ กับกรมชลประทาน ผมเองต้องขอขอบคุณจริงในนามของผู้นำเสนอโครงการของทุ่งเจ็ดเสมียน นะครับ สุดท้ายนี้ต้องขอเชิญชวนคณะกรรมการนะครับ ได้มาเยี่ยมเยียนและก็มาดูพื้นที่สำหรับสถาบันผู้ใช้น้ำทุ่งเจ็ดเสมียนของเราครับ ก็ขอเรียนเชิญครับ